เฮ้ยพี่อายอยู่ไหนเนี่ยหาตั้งนานแล้ว อ้าวพี่อาย
อ้าวน้องแนน
นี่หาตั้งนานแล้วตกลงว่าเรามาทำอะไรกันที่ห้องสมุดคะ
อ๋อก็วันนี้เราจะมาสอนน้องๆเรื่องกรดเบสไง เราก็ต้องหาความรู้กันก่อน
อ๋อแสดงว่าอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่ากรดเบสนี่คืออะไร
ใช่
อ๋ออย่างนั้นนี่เองค่ะ
กรดเบสในชีวิตประจำวัน Acid Basic in Everyday Life กรดคือสารละลายที่มีรสเปรี้ยว เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากน้ำเงินเป็นแดง หรือทำปฏิกิริยากับโลหะได้แก๊ส HH2 และเกลือ เบสคือสารละลายที่มีรสขม เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากแดงเป็นน้ำเงิน หรือมีลักษณะลื่นๆ สมบัติของกรด 1. กรดทุกชนิดมีรสเปรี้ยว 2. เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง มีค่า pH น้อยกว่า 7 3. ทำปฏิกิริยากับโลหะสังกะสี จะได้ฟองแก๊สไฮโดรเจนออกมา 4. กรดมีสมบัติกัดกร่อนโลหะ หินปูน เนื้อเยื่อของร่างกาย 5. กรดทำปฏิกิริยากับหินปูนจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 6. สารละลายกรดทุกชนิดนำไฟฟ้าได้ดี 7. ทำปฏิกิริยากับเบสได้เกลือและน้ำ สมบัติของเบส 1. เบสทุกชนิดมีรสฝาดและเฝื่อน 2. เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นน้ำเงิน มีค่า pH มากกว่า 7 3. ทำปฏิกิริยากับน้ำมันพืช หรือน้ำมันหมู จะได้สารละลายที่มีฟองคล้ายสบู่ 4. ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียไนเตรต จะได้แก๊สที่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนีย 5. สามารถกัดกร่อนโลหะอลูมิเนียมสังกะสี มีฟองแก๊สเกิดขึ้น 6. ทำปฏิกิริยากับกรดได้เกลือและน้ำ
ประเภทของกรด แบ่งได้สองประเภท 1. กรดอินทรีย์ เป็นกรดที่ได้จากธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต เช่น กรดน้ำส้ม กรดมะนาว วิตามินซี 2. กรดอนินทรีย์ เป็นกรดที่ได้จากแร่ธาตุ มีความสามารถในการกัดกร่อนสูง ถ้าถูกผิวหนังหรือเนื้อเยื่อของร่างกาย จะทำให้ไหม้ แสบ มีผื่นคัน เช่น กรดเกลือ ประเภทของเบส แบ่งได้ 3 ประเภท 1. สารประเภททำความสะอาด เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ ใช้ทำสบู่ 2. สารปรุงแต่งอาหาร เช่น โซเดียมไบคาร์บอเนต ใช้ทำขนม 3. สารที่ใช้ทางการเกษตร เช่น ยูเรีย ใช้ทำปุ๋ย 4. ยารักษาโรค เช่น แคลเซียมไฮดรอกไซด์ ใช้ลดกรดในกระเพาะอาหาร
ช่วงนี้ชี้แนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับพี่อายแล้วก็พี่แนนในช่วงนี้ชี้แนะ
ซึ่งวันนี้นะคะเรามานำเสนอความรู้ดีๆให้กับน้องๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีคะพี่อาย
จากการที่เราตั้งอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรดเบสค่ะ
อ๋อวันนี้นะคะกรดเบสที่เรา นำเสนอนะคะ ก็ล้วนแต่มาจากชีวิตประจำวันของน้องๆนั่นเองค่ะอย่างนี้นะคะ วันนี้คงน่าตื่นเต้นน่าดูค่ะ การทดลองชิ้นนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้รุ่นพี่นะคะสุดสวยคนนี้นะคะคือพี่เจนนั่นเองค่ะมาให้ความรู้ของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องกรดเบสค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่เจนคะอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็ล้วนอยู่ในชีวิตประจำวันของน้องๆนะคะ
ค่ะ
จะแนะนำให้ฟังเลยแล้วกันนะคะก็มีน้ำสบู่ค่ะ
ค่ะ
น้ำยาล้างจาน นม น้ำเปล่า น้ำมะนาวค่ะ ค่ะอยากให้พี่เจนเนี่ยอธิบายการทดลองให้น้องๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันนะคะ อันดับแรกนะคะที่เราจะทำการทดลองกรดเบสเราต้องมีกระดาษ litmus paper ค่ะ ไว้ในการทดลองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองคือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการทดลอง วิธีการทดลองการทดลองนะคะนำกระดาษ litmus paper
สำหรับการทดลองวันนี้นะคะ เมื่อน้องๆมองดูสิ่งรอบๆตัวเราปรากฏการณ์ต่างๆ
และพิจารณาอย่างมีสติและเหตุผลเราก็จะพบว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราล้วนเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นค่ะ
Science is around
วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราค่ะ
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ